สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง MAYDAY STORY นะครับ
ไม่สนอะไรนะคะหิวมาก
ถ้าเห็นเมย์ใส่ชุดนี้แล้วเหมือนแดจังกึมนะเนี่ย จอมนางแห่งวังหลวง
รสชาตินี่ เมย์ว่าเขาใส่แต่เกลือ
คุมคุมน้ำเอ่อน้ำตาลไง
แต่จังหวะนี้นะคะ ไม่สนอะไรรสชาติหิว
น้องเมย์ทานนะน้องเมย์บอกว่าเดี๋ยวจะเก็บส้มไปทานด้วย
เก็บส้มไว้กิน
ระหว่างคาบใช่ไหม
ใช่กินตอนดึกหน่อยเพราะว่ามันโหยมากเลยนะคะกว่าจะแบบว่ารออาหารที่เจ็ดโมงเช้า
แล้วก็คือเราไม่อยากจะทานอาหารข้างนอกด้วยตอนเนี้ย เพราะว่า
ไม่ใช่ไม่อยากหมอไม่ให้กิน
หมอไม่ให้ทานอาหารที่มาจากข้างนอกนะ เอฟ ซี ดังนั้นอาหารที่เราทานตอนนี้ก็คือต้องจำกัดอาหารตามที่นักโภชนาการอ่ะเพิ่นให้มาเนาะตอนนี้
ไม่
เห็นแล้วเหมือนเหมือนแบบว่าหนังเกาหลีมากเลยใส่ชุด <laughs> โดยที่ชุดนี้คือไม่ใช่ชุดที่แบบว่า
หมอบอกว่าระดับน้ำตาลเมียอยู่ในเกณฑ์ที่ไม่เกินนะคะก็คือไม่ต้องไม่ต้องฉีดอินซูลิน
อืม
แล้วคุณหมอก็เลยว่าเดี๋ยวจะกระตุ้นปอดตั้งแต่เย็นนี้
โหก็เป็นข่าวดีสิ
แล้วก็ระหว่างกระตุ้นปอดใช้เวลาประมาณสองวันแล้วก็คุณหมอขอดูค่าน้ำตาลหลังกระตุ้นปอดอีกหนึ่งวันก็คืออยู่อีกสามวัน
คือตอนแรกเรามาคุมอาหารน่ะเรากะว่าจะมาคุมประมาณอ่าสองสามวันเนาะแต่เนี่ยผ่านมาแค่คืนเดียว
อืม เพราะว่าทุกมื้อนะค่าเลือดที่ตรวจไปอะค่ะมันมันต่ำอยู่
อืมเดี๋ยวให้น้องเมย์ทานเสร็จก่อน
นะคะหิวมากทานข้าวแบบว่าพี่เน่งถ่ายไปเลยนะไม่สนแล้วนะจะกินอย่างเดียว
เอฟ ซี ดูน้องเมย์เหมือนเหมือนในหนังเกาหลีไหมเหมือนนะใส่ชุดแบบว่าอ่าโตโตเนาะเหมือนเหมือนก็วันนี้เป็นไงบ้างเมย์อัปเดตอาการให้
ทำไม
เอฟ ซี ฟังหน่อยว่าเป็นยังไงบ้างหาหมอวันนี้มีข่าวดีอะไรไหม
ก็คุณหมอนะคะมาหาช่วงประมาณบ่ายๆโมงแล้วก็บอกว่าอ่าค่าค่าเลือดค่าน้ำตาลที่เช็คจากเลือดหลังทานข้าวค่ะ
อือฮึ
ก็คืออยู่ในเกณฑ์ปกติก็คือไม่ต้องให้ยาอินซูลิน
อืม
แล้วก็คุณหมอบอกว่าตอนแรกเนี่ยก็คือตามแผนก็คือจะให้วัดค่าน้ำตาลจากการกินอาหารแบบจำกัดแบบเนี้ยจนถึงเช้าพรุ่งนี้แต่ว่าคุณหมอบอกว่าดูดูแล้วก็จะให้ยากระตุ้นปอดตั้งแต่เย็นนี้เลย
อืม โอ้ข่าวดี
ซึ่งยากระตุ้นปอดของของน้องๆนะคะจะต้องฉีดทั้งหมดสี่เข็มเช้าเย็นเช้าเย็นจะใช้เวลาสองวันแต่คุณหมอขอเพิ่มอีกหนึ่งวันเพื่อที่จะดูระดับค่าน้ำตาลหลังจากที่ฉีดกระตุ้นปอดไปแล้วค่ะ
ก็คือ เร็วขึ้นเนาะ
ใช่
เร็วขึ้น
แล้วก็ มื้อนี้ดีมากคือเมย์จะเก็บส้มอันนี้
กินระหว่างมื้อบ่
กินช่วงประมาณสองสามสี่ทุ่มช่วงนั้นเมย์จะหิวมาก
อ๋อ
จะนอนไม่หลับเพราะว่ามันหิวมากๆเลยนะคะ
แต่ว่าคือตอนนี้เราอยู่ในช่วงควบคุมอาหารอยู่เราทานอาหารข้างนอกไม่ได้นะ เอฟ ซี ไปซื้อมาทานไม่ได้แต่ทานได้เฉพาะอาหารที่นักโภชนาการให้มาใช่ไหม
โรง โรงพยาบาลจัดให้
โรงพยาบาลจัดให้
ใช่
ก็คือมีแค่นี้นะครับ
แล้วก็
ต้องปฏิบัติเออเมื่อกี้เนี่ยมีนักโภชนาใช่ไหมคุณหมอ เข้ามาเข้ามาคุยด้วยเนี่ยคุณหมอให้ความรู้อะไรเราบ้างเผื่อ
ใช่
เอฟ ซี มีสาระอะไรให้ เอฟ ซี ฟังบ้างไหมเมื่อกี้ที่คุยมา
จริงๆมันก็เป็น เคส by เคสนะคะ
อืม
ว่าเขาก็จะถามเราว่าเรากินอะไรอยู่ทุกวันอย่างเช่นนมกินอะไร กินนมอะไรอย่าง
อืม
อย่างเมย์กิน เมย์ก็บอกว่าส่วนมากถ้าเป็นแหล่งโปรตีนนะเมย์กิน เอ่อโปรตีนของยี่ห้อหนึ่ง
อืม
แล้วก็ นมแพะรสจืดนะคะ
อืม
แต่นมวัว กับนมถั่วเมย์ไม่ได้กินเพราะนมวัวเมย์กินแล้วเหมือนกับว่าท้องอืดแล้วก็แบบว่าเหมือนจะท้องเสียนิดๆคุณหมอก็เลย ถามอาการถามลักษณะการกินของเราแล้วก็ แนะนำว่าเราควรจะกินยังไงอ่ะมันเป็นเคส by เคสพี่หนิงมันก็เลยไม่สามารถบอกได้
อืมก็คือ บอกไม่ได้เนาะเพราะว่า แล้วแต่อาการของคน
ใช่แล้วบางคนก็ไม่ได้เป็นเบาหวานช่วงนี้เหมือนเมย์ด้วยอะไรอย่างเงี้ย
อ่า แต่คุณหมอก็บอกอยู่ว่าเออ
แต่หมอบอกว่า
อย่าเป็นห่วงอะไรมากเนาะ
ข้าวเหนียวหยุดด้วยนะครับ
อืม
รู้ป่ะก่อนที่เมย์จะมานอนโรงพยาบาลนะตอนที่ตรวจค่าน้ำตาลไม่ผ่านอะคุณหมอปัจจี้เมย์ฝากครรภ์ด้วยอะ พูดสามรอบบอกว่า หยุดนะคะข้าวเหนียว <laughs> สามรอบจนกว่าเมย์จะออกมาคลินิกแต่พบวันนี้นะโภชนากรบอกว่า หยุดนะครับข้าวเหนียว
ช่วงท้ายใช่ไหมช่วงท้าย
ใช่เพราะว่าเราเป็นเบาหวานเขาเรียกว่าเบาหวานชนิดที่หนึ่งนะคะคือเป็นเป็นได้ในช่วงตั้งครรภ์แล้วก็จะหายไปหลังตั้งครรภ์ได้อย่างเงี้ย
อืมอ๋อหายได้ด้วยเหรอ
ใช่เป็นช่วงขณะใดขณะหนึ่งเกิดขึ้นกับคนที่ตั้งครรภ์อายุมากกว่ายี่สิบปี
อ๋อ อ๋อก็คือ คนที่ก็คือคนที่ เขาเรียกว่าเป็นในช่วงตั้งครรภ์พอหยุดตั้งครรภ์ปุ๊บก็อาการนี้ก็หายไป
ใช่ดูอันนี้คือคุณหมอดูจากอาการหลายๆอย่างนะก็เลยสรุปว่าเมย์เป็นชนิดที่หนึ่งก็คือ
จากของเราเนาะ
เป็นช่วงหนึ่งแล้วก็น่าจะหายไปหลังคลอดแต่หมอบอกว่าอย่าอย่าอย่าไปกิน
อืม
อะไรที่มันหวาน
พวกน้ำหวาน
อีก
ชานงชานมอะไรเงี้ย
ใช่ขนมปังหวานอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ขนมปัง อืม
ผลไม้ที่หวานเกินไปแล้วก็ข้าวเหนียวอันเนี้ยอย่าไปกินเพราะว่ามันถ้ากินแล้วอ่ะมันอาจจะขึ้นเป็นชนิดที่สอง
อ๋อ
ซึ่งมันจะไม่ได้ลงแค่เรามันจะลงลูกด้วย
อ่าอ่าอ่า
ลูกก็จะติดเบาหวานไปด้วย
ก็ต้องงด งดของหวานทุกอย่าง
ใช่
อืม เดือนเนาะหนึ่งเดือน
ใช่คุณหมอก็ค่อนข้างอยากให้ทำน้ำหนักลูกอีกนะคะ ว่าแต่ว่าเพิ่มในลักษณะของโปรตีนที่ไม่ได้มีน้ำตาลเยอะ
เมื่อกี้คุณหมอคำนวณแล้วก็พอร์ตกราฟด้วยนี่ พอร์ตกราฟแล้วบอกว่าคืออยากให้คลอดออกมาเนี่ยแล้วน้ำหนักประมาณสักสองสองพันแปดหรือว่าสามกิโลอะไรเงี้ย
สองพันแปด ไม่ยังคิดอยู่เลยถ้าสองพันแปดสองคนไม่ต้องอุ้มท้องกี่กิโล
ทีนี้คุณหมอก็เลยคำนวณแล้วก็พอร์ตกราฟของเรานี่คือเลยกราฟไปเลยนะ
เพราะว่าสองคนหรือเปล่า
อยู่
มันก็เลยเลย
ไม่คุณหมอคำนวณอ่ะคุณหมอหาแล้ว
หรอ
อืมเห็นไปหาเนี่ย
ค่ะ ก็จะประมาณนี้นะคะ
ประมาณนี้นะครับ
วันนี้ก็มีแต่คำว่าหิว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 แล้วก็อีกสามวันก็จะหิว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 
อีกสามวัน
แล้วยิ่งจะกระตุ้นปอดแล้วด้วย ตั้งแต่อย่างนี้ก็คือขออะไรเพิ่มไม่ได้แล้ว
ก็คุณหมอบอกว่าให้ให้ให้ทำน้ำหนักแต่ว่าหลังจากที่กระตุ้นปอดเสร็จแล้วประมาณกลับไปอยู่บ้านก็ให้คุมน้ำหนักเองคุมอาหารเองอะไรเงี้ยใช่ไหม
ก็คือเน้นให้กินข้าวขาวกับข้าวเชิงซ้อน ถ้าข้าวเชิงซ้อนตักสามทัพพีได้ แต่ถ้าข้าวขาวอะตักแค่สองทัพพี
อืม
แล้วก็ส่วนโปรตีนก็เรากินก็คือมันมันไม่มีน้ำตาลอยู่แล้ว
อืม
ก็ให้เพิ่มเพิ่มเข้าไป แต่เพิ่มในแบบอย่างของเมมคุณหมอแนะนำว่าให้เมย์กินมื้อเช้าก่อนแปดโมงเช้าแล้วก็ให้ไปเสริมโปรตีนตอนประมาณเก้าโมงสิบโมงแล้วก็มื้อเที่ยงปกติแล้วทีเนี้ยไปเสริมนมแพะ
อืม
อันเนี้ยคือรูปแบบที่คุณหมอบอกว่านมแพะจืดนะคะ
นมแพะได้ อืม
สลับว่าเออโปรตีนแล้วก็นมแพะแต่บางวันอาจจะแบบนมแพะก็ได้แล้วก็นมแพะก็ได้แต่หมอเขาก็แนะนำว่าน่าจะสลับโปรตีนแล้วก็นมแพะอะไรอย่างเงี้ย
อืมแต่ที่เล่ามานี่คือเป็นกรณีเป็นกรณีไปนะ เอฟ ซี อันนี้ที่เราพูดเนี่ยคือกรณีของเรา
ใช่ เพราะว่าบางคนก็ก็กินนมวัวได้
อืม
มันแล้วบางคนเขาอาจจะไม่ได้เป็นเบาหวานแบบนี้ค่ะมันเลยเป็นเคส by เคสในเรื่องของการคุยนักกับนักโภชนากรแล้วก็ควบคู่กับข้อมูลที่คุณหมอรักษาเราอยู่จะประมาณนั้นมันต้องกินอะ
ทานเสร็จแล้วนะครับ เอฟซี
หิวมากไม่รู้จะพูดหิวหิวร้อยรอบ
หิวมากก็สวัสดีครับ เอฟ ซี เมื่อกี้อัปเดตอาการของน้องเมย์ไปแล้วนะฮะก็มีอีกเรื่องหนึ่งที่หลายคนน่าจะอยากทราบนะฮะก็คืออาการของน้องปากแปรว่าเป็นยังไงบ้างหมอได้แจ้งข้อมูลมาเมื่อตอนช่วงเย็นๆนะครับหมอก็จะส่งข้อความมาตลอดทุกวันความคืบหน้าอาการต่างๆของปากแปรนะครับวันนี้ก็ส่งข้อความมาว่าแจ้งให้ทราบเขาเขาก็เรียกแทนตัวผมว่าคุณพ่อนะครับคุณพ่อคือน้องเขาตอนนี้เนี่ย
ลูกตัวดำ
คือน้องเขาเนี่ย ตอนเนี้ย คือทานข้าวได้ปกติ ขับถ่ายอึฉี่อะไรได้ปกติแล้วก็แผลอะไรก็หายได้ได้ดีนะครับรอก็คือแผลตรงในตรงช่วงท้องในการผ่าตัดเนี่ยให้หายสนิทแต่วันนี้เนี่ยพบเจอว่ามีลมในท้องนะฮะซึ่งเกิดขึ้นได้ สำหรับหลังการผ่าตัดนะครับก็เจอได้ คุณหมอก็เลยบอกว่าวันนี้จะทำการ วางยาสลบ แล้วก็ จะเขาเรียกลักษณะก็คือทำให้ลมในท้องเนี่ย ออกไปนะ
การผ่าตัดเล็ก
เป็นการผ่าตัดเล็ก ซึ่งคุณหมอก็ได้แจ้งว่าในส่วนนี้เนี่ย ให้ เอฟ ซี สบายใจนะว่าคุณหมอเขาไม่ได้คิดในเรื่องค่าใช้จ่ายของการผ่าตัดเล็กตรงนี้คิดแต่ค่ายาในส่วนของวางยาสลบแค่นั้นเอง เอฟ ซี จะได้ไม่ต้องตกใจนะว่าเอ๊ะผ่าแล้วผ่าอีกแล้วก็เรื่องค่าใช้จ่ายอะไรต่างๆ ก็คุณหมอบอกว่า จะวางยาสลบน้องแล้วก็ จะผ่าเหมือนกับว่าอาจจะเป็นผ่าเล็กๆนะ เอฟ ซี เอาลมออกจากช่องท้อง แล้วพอดูอาการอีกสักวันสองวันถ้ามีอีกก็ ก็อาจจะค่อยๆปล่อยลมออกมานะครับ แล้วก็ถ้าหากว่า ลมในท้องของน้องเนี่ยน้อยลงวันไหนเนี่ยก็คือสามารถที่จะกลับบ้านได้คุณหมอแจ้งประมาณนั้น เอฟ ซี ก็คงต้องรอ ให้คุณหมอแจ้งมาอีกรอบว่าว่า จะสามารถกลับบ้านได้วันไหนนะครับ แต่ว่าอัปเดตความคืบหน้าประมาณนี้ว่าในส่วนของผ่าตัดใหญ่ในเรื่องของกระบังลม ต่างๆเนี่ยก็คือเรียบร้อยไปแล้ว แต่ว่าจะมี อาการข้างเคียงมาตอนนี้ก็คือเรื่องลม ในท้องนะ เอฟ ซี ซึ่งก็ คุณหมอว่าก็มันก็เกิดขึ้นได้ก็ต้องเฝ้าระวังต่อไปนะครับ แล้วก็ส่งคลิปมาให้ดูด้วย ก็จะอัปเดตประมาณนี้นะครับ เอฟ ซี สำหรับ เคสของน้องปากแปรนะครับ